วันนี้เรามาทำซี่โครงหมูบาร์บีคิวทานกันนะคะทุกคน ทำง่ายและอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของน้ำซอสบาร์บีคิวกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตามนี้ได้เลยนะคะทุกคน และถ้าใครอยากทำมากกว่านี้ก็เพิ่มส่วนขึ้นไปได้เลยนะคะ เรามาเริ่มจากในส่วนของการทำซอสบาร์บีคิวกันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในหม้อค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่สับนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะกับน้ำมันจนได้กลิ่นหอมของหอมของเรานะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปอีกค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอได้กลิ่นหอมมากๆนะคะ ก็ใส่ซอสนะคะ tomato paste ของเราลงไปได้เลยค่ะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะทุกคน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ส่วนผสมทั้งหมดเลยนะคะ ใส่ใบกะวานลงไปค่ะ ใส่ เอช พี ซอสนะคะ จะช่วยทำให้ความเปรี้ยวเพิ่มขึ้นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ พริกไทยป่นนะคะ แล้วก็ใส่ red wine vinegar ด้วยนะคะ น้ำมะเขือเทศ แล้วก็น้ำแอปเปิลค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตรงนี้เราจะใช้ไฟอ่อนค่ะ เคี่ยวนาน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงจนได้ที่เลยล่ะค่ะ เคี่ยวได้ที่แล้วก็พักให้เย็นก่อนนะคะ จากนั้นก็นำมาปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดเข้ากัน แล้วก็นำมากรองนะคะ จะได้ความละเอียดสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเรามาเตรียมซี่โครงหมูกันค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ซี่โครงหมูและส่วนผสมต่างๆ ตามที่เปิ้ลให้ไปลงไปในหม้อได้เลยนะคะ ใช้เวลาต้ม สี่สิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ยกขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ซอสบาร์บีคิวของเราเนี่ยค่ะ ทาให้ทั่วซี่โครงเลยนะคะ แล้วก็เข้าเตาอบค่ะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาด้านละ ห้า นาที พอออกมาแล้วเราก็จะทาด้วยซอส แล้วก็ทาด้วยเนยอีกรอบหนึ่งนะคะ เพิ่มความสวยงามและความอร่อยด้วยค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้ายังไงลองทำทานกันได้เลยค่ะทุกคน